วิธีป้องกันมิจฉาชีพส่งข้อความมาหาเราใน LINE เพื่อนๆนะครับสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้ามาที่ LINE เข้ามาแล้วมากดหน้าหลักตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ ในหน้าตั้งค่านะครับ ให้เรากดไปที่ความเป็นส่วนตัว จากนั้นนะครับให้เรามาเปิดฟีเจอร์ปฏิเสธการรับข้อความ สามารถเปิดฟีเจอร์ตัวนี้ได้เลยครับ เมื่อเราเปิดฟีเจอร์นี้เสร็จแล้ว คนอื่นนะครับที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อติดต่อในไลน์ของเรานะครับ จะไม่สามารถส่งข้อความมาหาเราในไลน์ได้ ฟีเจอร์นี้นะครับก็จะช่วยป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ส่งข้อความมาหาเราในไลน์ได้เยอะเลยนะครับเรายังสามารถคุยข้อความแชทคุยกับเพื่อนในไลน์ได้ตามปกติ แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเพื่อนในไลน์ของเราจะไม่สามารถส่งข้อความมาหาเราได้นะครับตรงนี้นะครับดีสุดๆ เพื่อนๆนะครับสามารถไปตั้งค่าได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ